ครับสวัสดีครับทดลองก่อนส่งนะครับตัวนี้ก็คือจะเป็นลูกลบเหลี่ยมนะครับ สังเกตเหลี่ยมของลูกให้ดีนะครับจะลบมาแล้วนะครับลูกจะสวยงามครับ สวยงามงานคุณภาพนะครับแล้วก็ ตัวนี้เสียงเฉพาะนะครับ แล้วลูกก็จะดิ้นดีมากนะครับ วิธีการเขย่าลูกลบเหลี่ยมนะครับเขย่าให้แรงกว่าลูกปกตินิดหนึ่งนะครับเพราะว่าการที่ลบเหลี่ยมทำให้เหลี่ยมมันลื่นนะครับ สังเกตผมจะเขย่าแรงนะครับ คู่หกครับ ตอนนี้จะคู่ต่ำคู่สูงมาหมดนะครับจะเป็นคู่สิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ดนะครับ ตัวนี้ตรวจทุบไม่เจอแม่เหล็กไม่ติดผ่านทุกอย่างเครื่องตอสผ่านผ่านทุกอย่างนะครับเทคนิคทางร้านครับ สี่ สี่ สามสังเกตสิบเอ็ดจะมาบ่อยคู่จะมาบ่อยนะครับทีนี้ผมจะเปิดฝาให้ดูมั้งครับจะได้สบายใจกันนะครับว่าโอเคเราไม่ได้ใช้เทคนิคอะไรนะครับ นี่นะครับจะมีต่ำมาบ้างนะครับ อันนี้ผมเขย่าเบาด้วยนะ นี่นะครับเขย่าแรงครับลูกลบเหลี่ยมนะครับเขย่าแรงคู่หกครับห้า สังเกตดูที่เหลี่ยมลูกนะครับจะไม่ใช่เหลี่ยมปกติส่วนมากเขานิยมเล่นกันครับคือเพื่อความสวยงามนะครับ ตองเอี่ยวครับ เสียงเฉพาะครับ คู่สี่นะครับ ถ้าเขย่าเบาๆนี่คือลูกจะไม่ไปนะครับลบเหลี่ยม เนี่ยครับเขย่าเบาหน่อยก็จะต่ำเลยนะครับจะเป็นคู่สาม หน้าลายก็ได้นะครับหน้าสี่ก็ได้หน้าลายก็ได้นะครับ สิบเอ็ดครับ คู่สองครับ คู่สองครับ สูงครับ คู่ห้าครับ